โอ้โห วันนี้วันลอยกระทงนะคะ เราจะมาลอยกระทงนะคะ ลอยกระทงที่ไหนคะ แพทลอยกระทงที่ไหน พายเรือพญานาค วันนี้วันลอยกระทงพอดีนะคะ นี่นะคะตามไปนะคะ อันนี้คือตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรเหรอ บ้านสงจังหวัดมุกดาหารนะคะ เขามีจัดงานแต่ว่า เราก็ต้องมีอะไรป้องกันเนาะ บรรยากาศรอบข้างติ้งติ้ง ตามไปนะคะ มีเปิดเพลง เทศกาลแต่ก็เงียบเหงาเนาะ New Normal <sighs> เพราะโควิดที่ต้องทำให้เราต้องห่าง ก่อนหน้านี้คือแบบ ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ คือแบบโอ้โห2-3 ปี ที่จะต้องแบบอย่างนี้นะคะ ดูนะคะทุกคน ดูนะคะทุกคนดูนะคะ ทางลง คะ ดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ ดูนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้มาลอยตรงนี้นะเราจะไปลอยที่ อำเภอหนองสูงค่ะในอำเภอเลย แต่นี่ ขออนุญาตกลับ เขาไม่ให้เข้าข้างในนะคะมันจะเป็นถ้ำ เขาไม่ให้ผู้หญิงเข้าอะค่ะคือแบบ ห้ามนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแพท เมื่อกี้ป้ายขึ้นมาอะไรนะ นี่กำลังสร้างเพิ่มนะคะ อ๋อเหรอ เกาะแก้วนิรมิต เขาเรียกว่าเกาะแก้วเนรมิตว่างั้น กลับได้แล้วใช่ไหม อันนี้คือมาตั้งนานก็คือไม่เคยมา ดูนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศพบค่ำนี่มันแบบสวยมากเลยอ่ะ คืนนี้น่าจะแบบมีลอยกระทงน่าจะสวยเนาะ คือไกด์นำอันนี้คือไกด์นำเที่ยวนะคะเนี่ย คนผอมๆเนี่ยค่ะ คือไกด์นำเที่ยว อยู่วันนึงก็เที่ยวได้นะคะเที่ยวใกล้บ้าน ไม่ได้ไกลจากอำเภอหนองสูงค่ะกี่กิโลถึงอำเภอหนองสูงไม่ไกล20 กิโลนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ จังหวัดมุกดาหารแต่ช่วงนี้ถ้ามาเที่ยวก็อย่าลืมสวมแมส แอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ นี่ระยะห่างไม่ห่าง โอ้ยแต่บรรยากาศต่างจังหวัด น่าเที่ยว แพทไม่อยู่ต่างจังหวัดกี่ปีละ ปีหนึ่ง เข้าปีที่2 ปีกว่า สวยแล้ว เดี๋ยวตอนกลางคืนก็ยิ่งจะสวยกว่านี้นะคะ งั้นเราก็จะกลับนะคะ เรากลับไปลอยกระทงที่อำเภอหนองสูงกันนะคะ ไว้เจอกันที่ หนองสูงนะคะ โอเค บ๊ายบาย